มาครับทุกคนก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับและเกมนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูวิธีการสร้างฐานที่พี่คิดออกทั้งหมดทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะอยู่ตั้งแต่ 1 วันถึง 500 วันนะครับ500 วันถึง 1,000 วัน แล้วก็ 1,000 วันถึง 10,000 วันนั่นเองทุกคนเมื่อพร้อมแล้วนะครับไปรับชมพร้อมกันได้เลยทุกคนลุย มาทุกคนและตอนนี้นะครับกองไฟพี่ก็เลเวล5แล้วนะครับก็เหมือนเดิมเมื่อเราทำการสุ่มกองไฟเป็นเลเวล6แล้วใช่ปะเราก็ต้องออกไปช่วยเด็กคนที่4แล้วกล่องแดงเป็น shotgun ว่ะเอาจริงอยากได้เลื่อยมากกว่านะครับ อ่ะเพราะเราจะสร้างฐานไง ช่วยเด็กคนที่4เสร็จแล้วถูกต้องไหมทุกคนเราก็ต้อง สร้างเตียงต่อใช่ไหม พอสร้างเตียงเสร็จแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม การเอาชีวิตรอดแบบ ง่ายๆด้วยเทคนิคที่1แล้วกันนะฮะเราต้องมีค้อนด้วยนะก็วางตัวนี้ลงไปเลยทุกคนแล้วก็วางลงเก็บไม้เข้าไปนะครับแบบนี้ตื้มแล้วก็ตามด้วยตัวหม้อข้าวตัวนี้ครับวางตื้มลงไปทุกคนเล็งดีๆนะฮะเอาให้ชิดที่สุดนะฮะแล้วก็ แปลงแครอทพวกนี้นะฮะคนดูวางลงไปฮะ10แปลง20แปลงได้หมดนะฮะก็ขั้นต่ำ10แปลงแล้วกัน เสร็จแล้วฮะไอ้พวกนี้คือเต็นท์เด็กที่เราถอนออกมาเว้ยทุกคนนี่คือการเอาตัวรอดแบบขี้เกียจสุดๆเลยนะครับมันสามารถอยู่ได้จนกว่าเพื่อนๆจะหลุดอ่ะ หลุดนี่ก็คือแบบว่า พวกลัทธิมันเยอะเกินนะครับ เยอะเกินแล้วก็แหลกแล้วก็หลุดออกไปนั่นเองทุกคนอ่ะอันนี้คือแบบง่ายจัดถ้าโทรศัพท์ไม่ระเบิดก่อนนะ <laughs> จริงๆมันวางสัก2เต็นท์3เต็นท์ก็กำลังดีนะทุกคนไม่จำเป็นต้องวางถึง4เต็นท์ก็ได้นะครับอยู่แบบนี้นะแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับเห็นปะ มันก็จะมีรูนิดๆจริงๆมันวางชิดได้อีกนะเดี๋ยวเราเอาเนื้อกับแครอทตรงนี้ไปยัดลงหม้อหน่อยแล้วกันทุกคนจะได้ไม่ต้องรอแปลงแครอทโตนะฮะแล้วก็คราฟไม้มาชิ้นหนึ่งโอเคเอาไว้ปิดท้ายเต็นท์นั่นเองคนดู อ่ะเอียงเข้าแบบนี้เลยครับแล้วก็เอาไม้ที่เราคราฟไว้เนี่ย ปิดท้ายเต็นท์ได้เลยนะฮะบางคนก็ใช้กิ่งไม้ในการปิดนะแต่พี่เอาสะดวกสบายนะครับก็เลยแปะแบบนี้เลยมีกระต่ายตัวหนึ่งด้วยนี่ฮะเฮ้ย skip ก่อนลัทธิบุกพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูลัทธิเลยบุกได้หรือเปล่า เห็นไหมแล้วก็จะอยู่ในเต็นท์แบบนี้เลยทุกคนนี่ฮะ อยู่ได้แบบยาวๆนะครับลัทธิมาพอดีไม่ต้องรอนาน อ่ะ เดี๋ยวจัดการเจ้ากระต่ายก่อนแล้วกันนะครับเอาเนื้อมันมาทำเป็นอาหาร <laughs> เลื่อยแม่งเลย <laughs> โอเคได้มา2ชิ้นว่ะ นี่ฮะหย่อนลงหม้อไปเลยทุกคนได้ซุปมาด้วยนะอ่ะ ก็เดี๋ยวกินให้ดูเลยฮะ เดี๋ยวหยิบซุปขึ้นมาก่อน เนี่ยฮะ มันก็จะแออัดนิดนึงอยู่ในเต็นท์ทุกคน อ่ะกินเข้าไปเห็นไหมก็กินได้ปกตินะครับ อยู่ได้แบบปกติลัทธิก็ไม่สามารถบุกเข้ามาได้ รวมถึง กวางด้วยนะเนี่ยฮะ อยู่กันจนแบบโทรศัพท์ระเบิดอะนะฮะอยู่กันแบบเนี้ยเพราะว่ามันแหลกไง <laughs> เราไม่ได้เคลียร์ลัทธิ ลัทธิมันวิ่งมั่วไปหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับที่อยู่ตรงนี้นะครับประมาณ500วันถึง 1,000 วันก็โอเคแล้วทุกคน วิธีที่2นะครับก็คือการสร้างโรงไม้แบบนี้ฮะตัวนี้เอาไว้2อัน อันแรกก็วางแปะลงไปแบบนี้ก่อนคนดูแล้วก็ วางต่อด้วยแปลงแครอทนะฮะเหมือนเดิมทุกคนแนะนำ10 ถึง 20 แปลงนะฮะ ก็วางไปแบบนี้ แล้วก็วางหม้อข้าวแบบนี้เลยเอาให้ชิดติดมากที่สุดนะ อ่าฮะ แล้วก็เนี่ยมันปรับมาใหม่เว้ยกับการที่เราคราฟของเห็นปะจะตั้งของอ่ะ เห็นปะ แล้วเราเข้าไม่ได้ไง <laughs> ปกติอ่ะไอตัวหน้าโรงไม้อ่ะมันจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับเนี่ย คือตอนเนี้ยมันเปลี่ยนวิธีการคราฟเว้ยทุกคนนะฮะ เห็นปะเราเข้าไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องปิดอีกแบบหนึ่งเว้ยทุกคน <laughs> แบบนี้เราเข้าไม่ได้ เนี่ยครับเราก็ต้องมาตั้งแบบนี้แทนเว้ยทุกคนเอาตูดมาปิดเว้ย หลังจากที่ตัวเกมมันมีการอัปเดตใช่ไหมรู้สึกว่าทางทีมงานเขาจะปรับ ใช่ไหม จากปกติเนี่ยข้างหน้ากับข้างหน้ามันต้องประกบกันใช่ไหมทีนี้พอเรา ยกตัว แบบแปลนขึ้นมาวางของเนี่ยตูดมันก็เลยมาอยู่แบบนี้แทนเว้ยทุกคน ทรงมันก็เลยเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับนี่แบบนี้ <laughs> ไม่เหมือนเดิมแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทรงเนี่ยมันจะอยู่รอดได้หรือเปล่านะทุกคนแปลกๆแล้วแบบนี้นะฮะไม่ work ไม่ work อ่ะมาแล้วพวกลัทธิเห็นปะมันเห็นเราว่ะทุกคนเห็นไหม มันมีตัวหนึ่งเห็นเรานะฮะ ถ้ามีตัวหนึ่งเห็นเราแสดงว่า กวางก็มีโอกาสเห็นเราด้วยเหมือนกันถ้าสมมุติว่าไฟดับถูกต้องไหมตอนนี้ไฟยังไม่ดับกวางมันเลยก็เลยเข้ามาไม่ได้เว้ยทุกคน อ่ะ ดูดิเห็นอีกไหมมีตัวอื่นเห็นอีกปะ กูอยู่ทางนี้ <laughs> เอ้ยอยู่ดีเว้ยเพื่อน เพื่อนกูอยู่นี่เพื่อน เห็นไหมเนี่ย <coughs> มีเบคอนหน้าตาดีติดอยู่ในโรงไม้เนี่ยฮัลโหล อ่าฮะ มันน่าจะไม่เห็นว่ะทุกคนแต่สันนิษฐานว่าเราก็น่าจะยิงได้เหมือนกันนะเนี่ย เอาหน้าโผล่ออกจากรูขนาดนี้มันยังมองเฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นแต่มันยิงไม่โดนเห็นไหมเมื่อกี้มันมีลัทธิตัวหนึ่งยิงหน้าไม้ใส่เรานะครับ อ่ะ ก็ยังเอ๋ออยู่ทุกคน มันมองไม่เห็นว่ะมันต้องมีจุดเอ้ย มันต้องมีจุดที่มองเห็นกับมองไม่เห็นแหละนะ เราก็สามารถยิงทะลุหน้าต่างออกมาได้แบบนี้ทุกคน อ่ะเราสามารถเก็บได้ด้วยนะครับเก็บแบบนี้เลย แล้วก็ ยังทำอาหารได้อัตโนมัติอยู่ แต่พี่ว่ามันไม่ work ว่ะนะครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งดีกว่าทุกคนเป็นวิธีที่3นะครับ อ่ะทุกคนและนี่คือวิธีที่3นะครับก็เดี๋ยววางโลงไม้ลงไปก่อนแล้วกันอ่ะ วางตื้มลงไปเลยฮะแล้วก็เอาแปลงแครอทวางก่อน เฮ้ยมืดว่ะลัทธิคงไม่มานะคืนนี้ เนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยววางให้ดูสักแปลงหนึ่งแล้วกัน แล้วก็วางตัวนี้ลงไปครับหม้อข้าว เสร็จแล้วเห็นปะแล้วก็เอากำแพงไม้วางไว้ด้านหลังแบบนี้ แบบนี้ก็อยู่ได้เป็นพันวันเหมือนกันทุกคนแล้วก็ ถ้าแบบว่าใครขยันมาทำอาหารอัตโนมัตินะ พี่ว่าอยู่ได้เป็น 5-6 พันวันเลยนะ ถ้าคอมใครไม่ระเบิดนะอยู่ได้เป็นหมื่นวันเลยนะ <laughs> มือถือใครไม่ระเบิดนะ <laughs> เพราะว่ามันจะอยู่แต่ข้างในไงมันไม่ได้ออกมาเคลียร์พวกลัทธิเลยนะถ้าสมมติว่าเราไม่มีคาร์ดไซบอร์กนะทุกคน นี่ฮะประมาณนี้แค่นี้เลย แล้วก็ วางปิดไปแบบนี้ทุกคน หวังว่าพวกลัทธิจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าปกติอ่ะเราจะวางโลงไม้อีกอันหนึ่งประกบใช่ไหม อย่างที่พี่เคยสอนคลิปนี้นะครับ จะวางโลงไม้ประกบ2อันแต่ทีเนี้ย เขาเปลี่ยนรูปแบบการวางของใหม่มันก็เลยวางประกบไปได้ถ้าวางประกบไปเนี่ยมันจะเกะกะนะครับมันจะเกะกะมาก เนี่ยเดี๋ยววางให้ดู เดี๋ยวขยับก่อน โอเคได้ละเอ้ยโอ้โห เสียเหลี่ยมเลยเสียเหลี่ยมเลย นี่ครับ ปักลงไปเห็นปะ มันจะเป็นอะไรที่แบบแออัดกว่าเดิมเยอะนะครับเห็นปะ เรามีที่อยู่แค่ครึ่งเดียวเองอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่โอเคเลยนะครับไม่แนะนำไม่แนะนำเดี๋ยวเราต้องเอาโลงไม้ข้างหน้าเราออกก่อน แล้วก็มาดูกันว่าเฮ้ยเราอยู่แค่แบบเนี้ยมันจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่านะ โอเคครับก็รื้อออกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราปิดกำแพงไม้นี้เข้าไปใหม่แล้วกันอ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคนแนวนี้เลยนะครับ ดูดีว่ามันจะเห็นหรือเปล่าถ้ามันไม่เห็นก็ถือว่าโอเคเลยนะ สร้างได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ไม่แออัดด้วยทุกคน มาลัทธิมาแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พวกลัทธิเนี่ยมันเห็นเราหรือเปล่าคนดูถ้ามันมองไม่เห็นเรานะบอกเลยว่าสวยงามเลยนะแบบนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงกองเพล เลิกดังอะมันเดินไปแล้วเห็นไหม เฮ้ย <laughs> มันเดินไปชนลวดหนามตัวนึงว่ะ <laughs> เห็นป่ะทุกคนมันมองไม่เห็นเราว่ะ เราไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะเห็นป่ะมันก็ไม่เห็นเราเหมือนกันนะ กระโดดเรียกเลยนะเห็นป่ะ ไม่มีตัวไหนเห็นว่ะทุกคน ก็แสดงว่าปลอดภัยอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกัน มาทุกคนวิธีที่4ครับก็คือการสร้างกำแพงตามแนวป่านั่นเองหรือว่าสร้างกำแพงให้เป็นรูปวงกลมใช่ไหมก็สามารถสร้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะแต่ถ้าเราสร้างเป็นวงกลมตามแนวป่าของตัวเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างคบเพลิงเพื่อขยายอาณาเขตเลยนะทุกคนแต่ถ้าใครแบบว่าอยากสร้างฐานให้มันใหญ่ๆนะครับก็แนะนำสร้างให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสามารถไปดูคลิปตัวนี้ได้นะคลิปนี้ทุกคน ก็อธิบายวิธีการสร้างกำแพงไว้แล้วนะครับสร้างเป็น รูปสี่เหลี่ยมสร้างแบบ2ชั้นสร้างยังไงไม่ให้พวกลัทธิเข้านะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบสร้างกำแพงเป็นแนวสี่เหลี่ยมใช่ไหมเป็นแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วมันจะติดปัญหาที่ว่าพวกลัทธิเนี่ยมันกระโดดเข้ามาได้ถูกต้องปะ ก็คลิปนี้ทุกคนมีคำตอบให้แล้วนะครับว่าเช็คยังไงสร้างยังไงไม่ให้พวกลัทธิมันเข้ามาได้แต่ว่า แนะนำนะครับถ้าแบบไม่อยากแหลกแล้วก็ไม่อยากแบบสร้างให้มันเยอะแยะมากมายก็คือขี้เกียจตัดไม้เยอะอ่ะก็แนะนำให้สร้างแบบนี้ดีกว่าทุกคน ลดอัตราการแหลกด้วยนะครับแล้วก็ ใช้ไม้ไม่เยอะด้วยเว้ยคนดูประมาณนี้เนี่ยฮะจะเสร็จแล้วเห็นปะแป๊บเดียวเอง รู้สึกว่าใช้ไม้ไม่ถึง600ท่อนนะสำหรับวิธีการสร้างแบบนี้นะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวเองทุกคนเสร็จแล้วฮะ โอเคฐานเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นรูปวงกลมแบบนี้เลยแล้วก็เราก็ไปจัดสรรปันส่วนเอาอีกทีนึงว่าโซนนี้จะวางอะไรโซนนี้จะวางอะไรนะครับแล้วก็ตัดมาที่พวกลัทธิบุกพอดีทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบฐานหน่อยแล้วกันว่าฐานเนี่ย ไอ้พวกลัทธิเนี่ยมันสามารถกระโดดเข้ามาได้หรือเปล่า แต่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยพี่ให้เลยมันยืนเอ๋ออยู่นอกกำแพงแน่นอนนะครับเห็นปะ เห็นไหมมันยืนเอ๋อแล้วฮะแค่นี้เองทุกคนง่ายปะ ก็ยังได้อยู่นะครับสำหรับฐานนี้เนาะ เห็นไหมใครมีไซบอกก็ดองลัทธิไว้เยอะๆแล้วก็ออกไปเก็บทีเดียวครับสวยๆ เห็นไหมหมดนะฮะสวัสดีกวาง นี่ฮะสวัสดีแม่เด็ก <laughs> อ่ะประมาณนี้คนดู เดี๋ยวเรามาเอาตัวรอดสัก500วันหน่อยแล้วกันนะครับด้วยฐานนี้แล้วกันฐานที่3ป่ะ ก็วางลงไม้ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ นี่ วางกำแพงไม้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางแปลงแครอทด้วยทุกคน ดูดีว่าถ้ากองไฟดับเนี่ย กวางมันจะเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรื้อกำแพงออกนะครับให้ลัทธิมันเข้ามา <coughs> ฮะแล้วก็วางหม้อข้าวลงไปครับ อันนี้อะไรวะอันนี้น่าจะเป็นกำแพงไม้นะ อ่ะเก็บซุปมาก่อนทุกคน เราเตรียมตัว AFK แล้วฮะ เอาสัก500วันพอนะตัวนี้ เห็นไหมกำแพงพี่ก็รื้อออกมาแล้วนะครับซ้ายอันนึงขวาอันนึงนะครับให้ลัทธิมันวิ่งเข้ามา กวางก็สามารถวิ่งเข้ามาได้นะถ้าสมมุติว่ากองไฟเราดับนะครับ ฮะวางลงไปทุกคน โป๊ะลงไปฮะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ เอากำแพงไม้ปิดอันนึง อ่ะปิดไป ปิดท้ายไปอันนึงทุกคน ประมาณนี้แล้วกันวางโป๊ะลงไปฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่แบบนี้แล้วกันนะครับวันนี้ เอาให้ได้สัก500คืนดูดีว่ามันจะอยู่ถึงหรือเปล่าแล้วกองไฟเราจะดับแล้วด้วยไง ได้เวลาเทสพอดีเลยเว้ยทุกคน อ่ะ135วันผ่านไปนะครับไป รอเลยตอนนี้143วันแล้วฮะ มา กองไฟจะดับแล้ว ตัดมาจังหวะที่ลัทธิบุกเลยนะทุกคนตอนนี้ฮะ สคิปไปครับ กองไฟดับไปแล้วทุกคน นี่ฮะเราเปิดโล่งอันนึงนะปกติเราจะปิดหมดใช่ไหม เราเปิดโล่งอันนึงนะดูดิว่าสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ กวางอยู่ข้างนอกว่ะเห็นไหมเห็นตากวางว่าเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมตากวางเห็นปะ มันไม่เข้ามานะเพราะว่ามันไม่เห็นเราเว้ยทุกคนมันไม่เห็นเรานะครับถ้ามันเห็นเรา มันวิ่งเข้ามาแล้วนะ พวกลัทธิก็เข้ามาตามปกติเข้ามาได้ตามปกติเพราะว่าเราเปิดกำแพงเอาไว้ไงมันต้องเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแสดงว่าอยู่รอดปลอดภัยใช่ไหม ใช่แหละเพราะว่าคืนนี้มันเป็นคืนแรกที่กองไฟดับแล้วก็เราเทสระบบนะฮะฐานเรา <laughs> อยู่รอดหรือเปล่าถ้าผ่านคืนแรกไปได้นะครับ คืน2คืน3ยังไงมันก็ต้องผ่านได้อยู่แล้วเว้ยคนดู นะครับพอเช้าแล้วใช่ไหมแล้วก็เก็บพวกแครอทเนี่ยมากองไว้ในที่ที่หนึ่งใช่ไหมกองไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะทำอาหารอัตโนมัติเรื่อยๆเว้ยทุกคน นี่ฮะก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะสำหรับฐานนี้ <laughs> อ่ะ AFK กันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเจ้าเบคอนของเราก็ได้เดินทางเข้าสู่วันที่206เป็นที่เรียบร้อยนะก็ยัง อยู่ดีมีสุขทุกคนส่วนเจ้าลัทธิก็ เดินเดินคุมเชิงอยู่แถวกองไฟเหมือนเดิมนะครับก็ ถือว่าปลอดภัยแล้วแหละถือว่าปลอดภัยแล้วเพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่300แล้วเว้ยคนดู ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจสร้างอยากสร้างอะไรที่แบบว่าเล็กๆแล้วก็ อยู่แบบยาวๆนะครับทำวันไปเรื่อยๆก็ ฐานนี้แหละ โอเคแล้วทุกคน ไปต่อเสียงซดซุปเห็นปะ <laughs> อ่ะเข้าสู่วันที่400ครับพวกลัทธิก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะตอนนี้เป็นไง อยู่กันจนแหลกอะประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวันที่500เป็นที่เรียบร้อยคนดูซุปเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมเอาไว้ประมาณนี้สำหรับซุป นี่ฮะ550วัน แล้วก็ถึงคราวที่เจ้าเบคอนอดตุย <laughs> เนี่ยมันจะอดตายอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ เอือกละเอือกเห็นปะ จบที่557วันทุกคนสำหรับเจ้าเบคอนตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนสำหรับเจ้าเบคอนตัวนี้นะครับสำหรับตัว quest ก็เกือบเสร็จหมดนะเกือบเสร็จหมดทุกอย่างก็มีแค่ เก็บดอกไม้ส่ง fairy ใช่ไหม20 ดอกแล้วก็อันนี้คือส่งหนังสัตว์ใช่ไหม ตัวนี้คือใช้ bandage ช่วยเพื่อนนะครับตัวนี้คือใช้กับดักหนีบตัวเองตัวนี้ทำ fast run ตัวนี้ห้ามกินเนื้อตัวนี้ห้ามช่วยเด็กนะครับตัวนี้ก็คือเล่นกับเพื่อน5คน นะฮะที่เหลือก็เสร็จหมดแล้วทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดรับเพชรตรงนี้ด้วยละกันนะครับมีเพชรอยู่ 3,619 เพชรทุกคนเหมือนเดิมนะครับเจ้าเบคอนตัวนี้พี่แจกนะฮะก็ขอบคุณโอลิไก่ตันด้วยแล้วกันนะครับที่สนับสนุนไก่เพชรเข้ามานะฮะพี่ก็เอามาปั๊มวันให้ทำวันให้นิดๆหน่อยๆทุกคนฮะสำหรับคำถามของคลิปนี้นะครับก็คือมีลัทธิวิ่งชนกับดักพี่แล้วตุยไปกี่ตัวนะครับคำตอบอยู่ในคลิปแล้วทุกคนถ้าใครไม่รู้คำตอบนะครับ ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับไปนั่งนับเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบ <laughs> เมื่อรู้คำตอบแล้วนะครับอย่าลืมส่งคำตอบไปที่ Facebook พี่ด้วยละกันนะครับจะได้ไม่มีพวกมั่วบ้านงานคู่แข่งเราจะได้น้อยลงนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ